เนาะ
สวัสดีครับแสงทองพารวยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาอยู่ที่ช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน channel นะคะบ่าวเชียงคานแล้วก็วิถีเรียบง่ายเนาะค่ะ อยู่ที่ลานพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาค่ะ อยู่ที่บ้านพงพดตำบลหนองห้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะวันนี้เราก็สิมาตามลาวพัฒนาให้กับพี่น้อง FC ทั้ง3ช่องเนาะค่ะ มาจุดธูปขอโชคขอลาภเนาะค่ะให้กับพี่น้อง FC นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเราไป ขอโชคปู่ย่ากันเลยค่ะ มาขอโชค ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาอยู่ที่ช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน channel นะคะบ่าวเชียงคานแล้วก็วิถีเรียบง่ายเนาะค่ะ อยู่ที่ลานพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาค่ะ อยู่ที่บ้านพงพดตำบลหนองห้างอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะวันนี้เราก็สิมาตามลาวพัฒนาให้กับพี่น้อง FC ทั้ง3ช่องเนาะค่ะ มาจุดธูปขอโชคขอลาภเนาะค่ะให้กับพี่น้อง FC นะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเราไป ขอโชคปู่ย่ากันเลยค่ะ มาขอโชคขอลาภ ให้แม่แก้วเปิดโชคเปิดลาภเปิด การเงินการงานให้กับพี่น้อง FC ทุกคนนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆ ปัง นี่เราไป ลมแรง
รู้สึกว่าลมแห้งครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ ปังๆสามตัวอีกเด้อ
สามพลังครับพี่น้องครับมัน สิการหายก็ยังบอกสิการดังแล้วก็หาย
เก็บโต
ดังแล้วแยกวงเนาะ
ก็ดังแล้วเยียบผม
เก็บโต ย่านถึกแดด
เยี่ยมเลย
ยังจะขาวอยู่บ่
ครับพี่น้องครับเงียบครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็จะมา
พี่น้อง FC ตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทหามนาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิตาติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ
เออนะหัวมันจะเป็นยังไงนะ
เมตัญจะมหาราโภปิโยนาคะขันธปริตังสาธุสาธุสาธุ มุนี ช่องที่นี่วิถีชาวบ้าน channel วิถีเรียบง่าย แล้วก็บ่าวเชียงคานเนาะค่ะมาจุดธูปขอโชคขอลาภพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะขอให้เลขธูปออกมาชัดเจน3ตัวตรงๆลาวพัฒนางวดประจำวันที่12มีนาคมพุทธศักราช2568เนาะค่ะเนาะเพราะว่างวดวันที่10
เป็นหยุด
เพิ่นหยุดเพิ่นมีงานสำคัญแม่นบ่บ่าวเชียงคาน
แม่น
ค่ะก็เลยมาขอให้กับพี่น้อง FC วันที่12เนาะค่ะ ขอบารมีปู่ย่าจงเปิดโชคเปิดลาภเปิดการเงินการงาน ให้กับพี่น้อง FC เด้อค่ะที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้
สาธุสาธุปังปังสามตัวเด้อมื้อนี้
ค่ะ ไปไหนจุดนี้หรือจุดพุ่น จุดนี้เนาะ ปู่จ้าแม่จ้าปู่จ้าย่าจ้าเด้อมื้อนี้ลูกมาขอ โชคขอลาภจุดธูปลาวพัฒนาขอให้แตก3ตัวตรงๆแล้ววันที่12มีนานี่บ่เอาแบบปริศนาเนาะค่ะเพราะว่าลูกหลานเพิ่น บ่ใครฮู้เนาะค่ะ งบก็น้อยเนาะ <laughs> ก็ให้3ตัวตรงๆชัดๆนะคะปู่
แม่น
ก็ให้ ปู่กับย่า มื้อนี้ลูกก็มาขอบารมีปู่กับย่า ให้เลข ในธูปนี่แตก3ตัวตรงๆลาวพัฒนาสาธุ จุดตรงนี้เนาะ นี่รอลุ้นเลขธูปนะคะ ว่าจะได้ตัวไหน3ตัวแตกนะงวดนี้ เฮงปังปัง
ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
หลังจากเราโลดเลขธูปเนาะพอสิงคาน
ครับ
ก็ให้ เป็นของคนด้วย เบาถึงงวดที่ผ่านมา
ค่ะ
คุยซี่ฟัง
งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเลขถูกกระแตเนาะค่ะพี่น้องคะ1112หรือว่า ค่ะพี่น้อง FC แนมไปอีกทีหนึ่งค่ะเลขตรงกลางค่ะ มันแตกเนาะค่ะ ดูดีๆมันก็จะเป็นหาเนาะค่ะ152นะคะ พี่น้องคะถ้าพี่น้อง FC หลายท่านเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภไปด้วยกันเนาะค่ะงวดวันที่7เนาะค่ะ152เนาะ
ครับ
ค่ะ ก็ถือว่าปู่ประทานโชคลาภให้กับพี่น้อง FC เนาะค่ะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดก็ขอโชคขอลาภปู่ได้เบิ่งคลิปนี้เขาขอให้เฮงๆปังๆนะคะ พี่น้อง152ตรงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะงวดมื้อนึงถ้าเบิ่งดีๆเนาะค่ะ คิดว่าน่าจะ3ตัวแตกเนาะงวดเมื่อกี้เนาะงวดนี้ก็จะ3ตัวแตกอีกงวดวันที่ 12 ค่ะรอลุ้นเลขธูปไปด้วยกันค่ะในบ่าวเชียงคานบ่เห็นหน้าเห็นหนวด
รอลุ้นธูปกันนะ
<laughs> พอดีมื้อนี้รู้สึกว่า
อืม
จังหวะของบ่าวเชียงคาน
อ่า
ปกติแล้วผมเลิกงานมาเอ๊ะนั่งไปนั่งมาความรู้สึกอยากมาหาปู่ศรีสุโธ
อืม
อืม
แม่ย่าปทุมมาเนาะ
ครับ
บังเอิญมาพ้อวิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่าย
อืม
พ่อเดือนคนฝันแม่น
อืม
แสงทองพารวย
ค่ะ
ผมคิดว่าบังเอิญว่าผมสิได้มาเอาโชคนำแสงทองพารวยล่ะครับพี่น้องคิดว่าได้นี่เพราะ
เอา
<laughs>
ว่าเป็นแนวทาง
เนี่ย
อืม
แม่นครับ
ชักจูงมานะเทวดาเพิ่นให้เนาะ
แมนเออให้มาพอกันเนาะ
ให้มาพ้อกันรู้สึกว่า
แมน เฮาบ่ได้นัดหมายแม่นบ่นี่
มาโดย แม่นมาบ่ได้นัดหมาย
เออเฮาบ่ได้นัดหมายกัน
เอาพี่น้องเฮา
แล้วก็ลุ้นเลขธูปด้วยกันเนาะ
ค่ะ
ไปลุ้นเลขธูปด้วยกันรู้สึกว่ามีโชคแต่รอบแรกแล้วพี่น้องมื้อนี้วันนั้นสีมาแล้วพี่น้องชัดดีสีมาแล้วนะครับชัดดีชัดดีพี่น้องมื้อนี้สิมีโชคตั้งแต่เริ่มต้นแล้วพี่น้องมาโดยที่ไม่ได้นัดหมายมาพอกันอยู่พี่
ค่ะ ค่ะ 49อืมกลับปู่กลับให้เลย
ถูกบ่แตกแล้วครับเนาะ
แม่ถูกวันนี้
แปลให้สดแปลให้สมบูรณ์หมายเสียมากเลย
อืม มาทุกครั้งมันจะแตก
แบบว่าให้ลูกหลานแปล
แมน
รู้สึกว่าให้แปลแล้วลูกหลานแปลบ่ถือ
แปลว่าแมน
ลูกหลานนี่ปึกโง่ก็เลยบ่ต้องให้แปล
หนูร้านปึก ไอ้ตรงๆเลย
ให้ตรงๆเลย
แมนแมนแบบชัดเจนมาสุดเตือมันแตกอีหลีเด้ แตกยังอีหยังเป็นอีหยัง
แต่เป็นปริศ
โอ้
แตกแบบแปลก
นาเลย
แตกจนเบิ่งบ่ได้
ๆอืม
วันนี้ปู่ให้ชัดเจน
คือเกล็ดพญานาคก็มี ที่
ไม่ปู่ให้เหมือนกัน
ศูนย์บ่
ศูนย์เก่านะ
ลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น
หนาวบ่จริงครับ
นะ
ลุ้นลุ้นตัวที่สองค่ะ ศูนย์ค่ะค่ะ
ปกตินี่ที่ผ่านมา จุดสองธูปนี่ตัวเลขจะเหมือนกันทุกครั้ง
บ่
อืม
แมน
เนี่ย ใกล้เคียงกันเลย
เมื่อวันศุกร์ก็หนึ่ง แล้วสองธูปตัวนี้ก็สี่
อืม
หนึ่ง
ทั้งสองธูป
เออ
แกจะให้ไปในทางเดียวกัน
ตัวเดียวเลย
ครับ ครับเราลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ สี่มาแล้วตัวที่สองก็น่าจะเป็นศูนย์ครับ
หน้าที่ศูนย์
เพราะว่าเราจุด ธูปตามสีกำลังวัน วันนี้เป็นวันเสาร์
อืม วันเสาร์
สีม่วง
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 ครับจะพอได้จุดตัวที่ประเด็น
โอ้
ครับจุดตามกำลัง
จามกำลังวัน
สี แมนสีวันสีของสีแต่ละวันมา
วันสีประจำวัน สีมงคล
อืม ศูนย์แน่นอน
ตัวนี้เรานะ
ศูนย์ ในบ้านเจ้าก็สิมาเอากันบัดนี้
ใกล้ๆ
มาด้วย น้องก็จะมา อันนี้อีกที
ฮะ
ไม่ให้เห็นไกลๆบ้างอีกครั้งบ่
เนาะ
มันคือวันนั้นนะ แต่นี้ ได้แล้วคน
บอกจริงกันว่าตัวไหนตัวที่สาม ชอบตัวไหนอยู่ในใจ
เยี่ยมเลย
สอง
สองหมด
402
โอ้โหเป็นยัง เออเป็นยังบ่ได้
มักสอง
ที่คนมา
เจ้าว่าไงเจ็ดบ่
คอยคิดว่า
เจ้าบ่มักสีบ่
เลยกัน
เจ็ดสี่
เจ้าบ่มักสีบ่
สี่ไหน
สีไหม
สี่นะ
อืม
สี่มากอยู่แล้วเนาะ
404
นี่สี่ไม่ยังอยู่
มีแต่40
40นั่น
40มาแล้ว
ชัดเจนเลย ไม่มีว่าจากหัวเล็กหัวใหญ่ เนาะ ชัดเจน ไม่มีขาดช่วง
สองสามหมื่นมันมีแต่มัว
อืม
แตกไปตัวทีตัวเดียวเลย
เอามาวันศุกร์แล้วเนาะ
อืมมีแต่ปริศนาเท่านั้นเลยที่ผ่านมา งวดนี้ชัดเจน
ชัดเจน
มันบอกว่าพวกมึงปุ๊กปึ้งแห้งโพนก่อนนี้เอาไปตรงๆ
เอานะ
<laughs> เออ เนาะไม่เปลี่ยนไม่เลยเนาะ
บ่แม่น
ไม่มีเปลี่ยนเลขไม่มีอะไรไม่เหมือนอันนั้น7ก็เหมือน1กันนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่เพราะว่าหัวเลข7มันนิดเดียวเองปกติตรงนี้เป็นจะยาวใช่ไหม
แปดมั้งนี่
หกปี
เนาะให้ไปทางเดียวกันเลยติเนาะ
หกก็เก่าเลย ปวดขาเลย
มัน400ไหม
400บ่
น่าจะเป็น8หัว2บ่
บ่นะ2บ่นางสิ
บ่
0 0คัก
เฮ้ย
เอาจริงๆ400เออ
ว่าไง
ใช่
400
ไม่ใช่ง่ายแท้
400 400
400บ่
ท่านว่าศูนย์หรอศูนย์ละ
0ละค่ะเนาะ
ศูนย์แล้วมันก็เสมอลงมาเลยนี่นั่นน่ะมันคือมูลจะถึง โอ้
นี่เบิ่งในกล่องก็ได้
เดี๋ยวกระดาษมาสรุปนะ
นี่เด้พ่อเดือนเขียนไว้แล้วนั่น
เขียนเลย
มาตามทีมงาน
<laughs> ทีมงานนี่สุดยอดเลยเนาะ
400แน่นอน
นี่นะ
ตามสายตาเบาซึ่งคาดอาจ400พี่น้อง
แม่น400
เด็กครู
เป็นไปได้ไหมนี่
เด็กครูพี่น้องเพราะว่าเขาว่าวันพุธส่วนมากเลขครู เขาเว้าเด้อแต่ว่าเซึ่งคาดก็
เลขเบิ้ลบ่
<laughs> เว้าไปเลยเขาว่าส่วนมากมันสิเบิ้ลมันว่าวันพุธ
เพราะเขาก็สิซื้อน้อยเขาสิ
ซื้อน้อยโตแม่นบ่ล่ะ
ตัวเลขก็สิน้อยลงนะ
แม่น400ชัดแจ๋ว
ตัดเดี๋ยว400แน่นอน
แม่น ไม่มีตัวอื่น
มีตัวอื่นเตรียมมาแล้ว400เด้อพี่น้อง
ไม่มีว่า
ครับ เดี๋ยวให้เพิ่นสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาสรุปเลขธูปเนาะค่ะที่เราจุดได้เนาะค่ะพี่น้องคะได้400ค่ะพี่น้องเราตัดออกมาก็เป็น00 4004นะคะพี่น้องคะเลขมีอยู่แค่นี้ค่ะพี่น้องลาวพัฒนาข้ามโขงเนาะค่ะวันที่12มีนา68นะคะพี่น้องคะมักบ่เนาะพี่น้องบ่าวทินท่านมักบ่คะ
มากครับผมเพราะว่ามันง่ายดี
เนาะบ่ต้องพอบอกวันพุธจะไม่เรียกคู่บ่
แม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ่าวเชียงคานที่นี่วิถีชาวบ้าน Channel กับวิถีเรียบง่ายด้วยนะคะ
ให้พร FC หน่อยครับ
ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC นะคะทั้ง3ช่องนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆเนาะค่ะ จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะคะงวดประจำวันที่ 12 มีนาคมพุทธศักราช 2568 เนาะค่ะ ก็ขอบารมีปู่ย่าเนาะค่ะ ให้พี่น้อง FC เฮงๆเด้อค่ะเห็นคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่สำคัญ นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปเนาะที่เรามา
ตามแนวทาง
ทำ มาขอแนวทางให้กับพี่น้อง FC เนาะค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ
ครับ มีวิถีชาวบ้านแล้วก็ ที่เรียบง่ายแล้วก็เบาเสียงคานนะครับพี่น้องครับ ที่ขาดอะไรเลยคือ FC นะครับพี่น้องครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งครับพี่น้องครับต้องขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเฮงๆปังทุกคนครับ